เพราะฉะนั้นลูกๆทุกคนที่เดินทางมานะลูกท่านใดที่จะเปิดฝ่ามือกับลูกเณรแล้วก็ร่วมบุญซื้อข้าวสารอาหารแห้ง ไข่มาม่าปลากระป๋อง น้ำดื่มต้องการบุญเร่งด่วนลูกตอนนี้เนี่ยวัดลูกเณรเนี่ยไม่มีข้าวกรอกหม้อเพราะมีเณรเนี่ยที่อพยพมาแล้วก็มารักษาตัว นะโยมนะที่เกิดจากเหตุแผ่นดินไหวที่เมืองท่าขี้เหล็กญาติโยมที่จะร่วมบุญกับท่าน นะลูกเณรเนี่ยอยู่ทางด้านหน้านะก็รับเหรียญโชคดี นะใครที่ร่วมบุญถวายภัตตาหารนะโยมนะข้าวมาทุกไก่ย่าง
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ สร้างเสริมบุญบารมี แก้ปีชง
ได้อธิผาย พาให้ด่าแต่เช้าอีกแล้วนะ เออ ทำงานทำการนะเดี๋ยววันนี้ใครไม่ออกมายืนตรงนี้เดี๋ยวมีเรื่องวันนี้ทุกตัวเลยไอคิวด้วยใครด้วยออกมาดูมาแลที่งานเนี่ย ไปนั่งตกหา